Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง แพะนักกีฬาออกไปตั้งแคมป์บนภูเขา เธออยากปีนเขาให้สูงกว่าปกติ อากาศดีเหมาะแก่การปีนเขา แพะนักกีฬาเตรียมอุปกรณ์ปีนเขาพร้อมแล้ว เธอรู้ว่าได้เวลาเริ่มกิจกรรมของเธอแล้วเมื่อแพะนักกีฬาเริ่มปีนเขา เธอไม่รู้ว่ามีดวงตาคู่หนึ่งมองดูอยู่ห่างๆ
เจ้าตัวแสบน้อย กล้าดียังไงถึงได้ปีนสูงกว่าคนอื่นเขาแบบนี้ ฉันจะปีนให้เร็วกว่านายให้ดู เอาละแล้วเมื่อฉันขึ้นถึงยอด ฉันจะปักธงฉันตรงนั้น เฮ้เธอ เฮ้เฮ้แม่หนู เธอคิดว่าเธอปีนได้สูงกว่าคนอื่นเขายังงั้นเหรอ
เออ หมาป่านายมาทำอะไรที่นี่ ลงไปเลยนะ เดี๋ยวนายตกเขาอะใส่รองเท้าแตะปีนเขาไม่ได้หรอกนะ อย่าทำ
<laughs> นี่อย่าโง่ไปเลย ถ้าเธอปีนได้ ฉันก็ปีนได้
หมาป่าเริ่มปีนเขา มันไม่สนใจคำแนะนำแม้แต่น้อย มันไม่ได้ใส่รองเท้าที่เหมาะสำหรับการปีนเขา
นี่มันง่ายจะตายไป ไม่เห็นเหรอ ฉันก็ทำได้เหมือนกัน <laughs>
นี่หมาป่า ถึงนายจะชั่วร้ายและประหลาด แต่ฉันก็ไม่อยากให้นายเจ็บ ฟังฉันให้ดี ถ้านายไม่ใช่นักกีฬาอย่างฉันน่ะ
บลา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 ฉันไม่ได้ยินหรอก
หมาป่าคิดว่าถ้าจะมีใครขึ้นไปถึงยอดเขา ก็ควรจะเป็นมัน มันกระตือรือร้นที่จะปีนให้ถึงยอดเขา โดยที่ไม่ระวังตัว มันก้าวเท้าพลาดแล้วเริ่มตกลงไป แพะนักกีฬาตอบโต้อย่างรวดเร็วและจับเชือกไว้ก่อนมันจะหลุด
ช่วยด้วย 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 อะ เออ เออเออช่วยฉันด้วยแพะนักกีฬา
ฉันจับเชือกไว้แล้วไม่ต้องกลัวนะหมาป่าปีนขึ้นมาฉันจะดึงนายเอง
เออโอเคเดี๋ยวโอเค ดึงฉันเลยดึงฉันขึ้นไปฉันกลัวเออ
เฮ้ย ฮะ ระวังนะยอดเขามันแคบมากๆและนายอาจจะตกได้
<laughs> เจ้าโง่เอ้ยฉันทำได้แล้วฉันขึ้นมาถึงยอดเขาก่อนทุกๆคนเลยยาฮูเย่ <laughs>
แพะนักกีฬาปีนถึงยอดเขาและปักธงของเธอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย อ่ะเจ๋ย รองเท้าแตะคู่โปรดฉันตกลงไปแล้ว ไม่นะ
นายพลาดอีกแล้วนะเจ้าหมาป่า ไม่เคยเรียนรู้เลยอะ รอฉันก่อนนะฉันช่วยนายเอง
กาลครั้งหนึ่ง ในวันหนึ่งแพะนักกีฬาออกกำลังอยู่ที่โรงยิม ขั้นแรกเธอวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง จากนั้นเธอก็ปั่นจักรยานอยู่กับที่ และสุดท้ายเธอก็ยกน้ำหนัก เธอใส่น้ำหนักเพิ่มในแต่ละข้างของบาร์เบลทีละอัน
ทีนี้ฉันจะถูมือด้วยผงช็อกก่อน
เธอถูมือด้วยผงช็อกบาร์เบลจะได้ไม่ลื่น แพะนักกีฬาเป็นนักยกที่ยกได้หนักมาก เธอยกน้ำหนักได้สองเท่าของน้ำหนักตัว
เธอยายแพะอ่อนแอทำเป็นอยากยกน้ำหนัก ฉันจะทำให้ดูว่าจะต้องทำยังไง
เจ้าหมาป่าอิจฉาแพะนักกีฬา มันจึงคิดแผนการเพื่อสั่งสอนแพะขึ้น
นี่ถ้าเธอเก่งนักเธอยกน้ำหนักตอนที่โดนจีได้ไหมล่ะฮะ
นั่นมันอันตรายมากหยุดนะบาเบลมันจะตกอ่ะ อะ โอ๊ยนี่ หยุดนะ นี่หยุด อ้า
เป็นอะไรล่ะยายอ่อนแอ เอาสิจับฉันได้ก็เอาสิเธอมันอ้วนไปอยู่แล้ว
แพะนักกีฬาเริ่มวิ่งไล่จับหมาป่า
นายอยู่ไหนอะออกมานะออกมา ฉันจะจับนายและใช้นายเป็นที่ยกน้ำหนักเลย
เห็นชัดว่าแทนที่หมาป่าจะออกวิ่งมันกลับซ่อนในพุ่มไม้แทนในตอนที่แพะไปอีกทางหนึ่งหมาป่าออกมาจากที่ซ่อนของมัน มันรีบวิ่งไปที่อุปกรณ์ยกน้ำหนักวางไว้และคว้าที่ยกน้ำหนักของแพะ
นี่ถ้าเจ้านั่นยกนี่ขึ้นได้ฉันก็ทำได้เหมือนกันละ อืม เฮ้ยโอ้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  มันหนักเกินไปเออฉันรู้แล้วเธอใส่อะไรลงบนมือด้วยอะไรนะ เกลือ น้ำมัน เออต้องเป็นน้ำมันแน่ๆ ทีนี้มาดูว่าใครแข็งแรงกว่า อ่ะอีกนิดนึงแล้วกัน ฉันทำได้นะง่ายน่าจะได้ อะ เออ ฉันทำไม่ได้ อ้าวโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อุ้ย ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหมฉันติดอยู่ใต้ที่ยกน้ำหนัก ฉันหิวและกระหายน้ำ ฉันหนาว ฉันร้อน ช่วยด้วย
เจ้าหมาป่าร้ายได้รับผลกรรมแล้ว ระหว่างที่ติดอยู่ใต้ที่ยกน้ำหนัก แพะนักกีฬากำลังกินอาหารกับครอบครัวยังมีความสุข
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา kondosan และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็ก อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ